สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งในช่อง เอ็ม วี E-Learning วันนี้ครูจะพูดถึงการใช้ประโยค imperative sentences ว่าแต่ไอ้เจ้าประโยค imperative sentences เนี่ยมันคืออะไร ถ้าหากนักเรียนสงสัยไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Imperative sentences ก็คือประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งมีด้วยกันหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งโดยทั่วไป คำสั่งเชิงบังคับ คำสั่งเชิงขอร้อง หรือให้คำแนะนำค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถพบเจอ imperative sentences ได้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามสวนสาธารณะ โรงอาหาร ห้องสมุด หรือแม้กระทั่งในห้องเรียนของเราค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการใช้ imperative sentences ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ Imperative sentences จะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ ประโยคคำสั่งให้ทำกับสั่งห้ามไม่ให้ทำค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ประโยคสั่งให้ทำกันก่อนนะคะ ถ้าเราต้องการสั่งให้ใครทำอะไรเนี่ย ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เราก็จะขึ้นต้นประโยคด้วย verb infinitive ตามด้วย object ว่าแต่ verb infinitive คืออะไร มันก็คือคำกริยาที่ไม่ผัน เช่น ไม่เติม s es ed หรือ ing นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคสั่งให้ทำกันบ้างค่ะ Turn on the light เปิดไฟหน่อยสิ Close the door ปิดประตูด้วย Please be careful โปรดระมัดระวังด้วยค่ะ มาต่อกันที่ประโยคสั่งห้ามไม่ให้ทำกันค่ะ ถ้าเราจะสั่งไม่ให้ใครทำอะไรเนี่ย เราก็จะขึ้นต้นประโยคด้วย do not หรือ don't ตามด้วย verb infinitive และก็ object ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ Don't turn off the light อย่าปิดไฟนะ Don't touch the glass ห้ามจับกระจก หรือ Don't shout ห้ามตะโกนนะ สังเกตไหมคะว่า imperative ไม่มีประธาน นั่นก็เพราะว่าเรารู้ว่าเราสั่งใคร และคนที่เราสั่งก็คือ you หรือคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถละประธานใน imperative sentences ได้ค่ะ ทีนี้มาดูความแตกต่างของประโยคบอกเล่าแบบปกติ แล้วก็ประโยคคำสั่งแบบ imperative กันค่ะ Jacob does his homework. Jacob ทำการบ้านของเขา นี่คือประโยคบอกเล่าแบบปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคคำสั่งแบบ imperative เราก็จะตัดประธานของประโยคซึ่งก็คือ Jacob ออกไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยน verb ให้อยู่ในรูปของ infinitive กลายเป็นคำว่า do ทีนี้ก็เปลี่ยน object จาก his homework เป็น your homework ก็จะได้ประโยค imperative เป็น do your homework ทำการบ้านของคุณด้วย และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถจบประโยคแบบ imperative ด้วยเครื่องหมาย exclamation mark หรือ period ก็ได้เหมือนกันค่ะ สรุปนะคะ imperative sentences ก็คือ ประโยคคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วย verb infinitive หรือคำกริยาที่ไม่ผัน แบ่งออกเป็นสองแบบคือ สั่งให้ทำกับสั่งห้ามไม่ให้ทำนะคะ ทีนี้เวลานักเรียนเจอประโยคคำสั่งแบบนี้ก็อย่าลืมทำตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next time. Bye.